ไม่เคยเห็นนะครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกัน เป็นแบบนี้ด้านหน้า ซึ่งจอตัวนี้ครับ ซึ่งจอตัวนี้ฮะ มันเป็นจอคล้ายๆยางนะครับผมเนี่ย มันจะนิ่มๆอย่างนี้ สวัสดีครับมาพบกับผมในช่อง Akiophone และอยู่กับผมโจ้นะครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเคยเจอผมเป็นครั้งแรก และยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยฝากกด Subscribe Like Share และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามจากผมด้วยนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับ ผมก็รู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ผมไม่ได้เป็นโควิดนะฮะ แต่ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับ ระมัดระวังตัวใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆนะครับ แยกกันทานอาหารนะครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้มันระบาดหนักมากแล้วรอบนี้คนติดเชื้อของโควิดเนี่ย วันหนึ่งเป็นพันคนเลยนะครับผม พันถึงสองพันคนเลยครับมันซึ่งมันสูงมากเลยนะครับผม ต่อให้ฉีดยาแล้วก็ก็ก็ยังเสี่ยงอยู่นะครับ เพราะว่ามันสามารถกลับมาติดใหม่ได้อีกนะครับผม ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีๆนะครับผม ครับจริงจัง ส่วนในวันนี้นะครับ ผมก็เอาเอางานมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับอ่าเพื่อนๆคงอยากรู้ใช่ไหมว่าว่าหน้าจอมันมีอะไรบ้างข้างในทำไมมันถึงแพงทำไมมันถึงทำไมมันถึงซ่อมแล้วมันทำไมมันถึงแพงอยู่ หรือซื้อใหม่ทำไมมันถึงแพงนี่ผมเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นไอจอ iPhone X นะครับ ตั้งแต่ iPhone X ขึ้นไปนะครับ จนถึง iPhone 12 จะมีลักษณะจอคล้ายๆกันนะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นตัวจอที่แตกอ่าตัวนี้เป็นตัวจอที่แตกนะครับ ผมก็ทำการเอาหลายๆชิ้นมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าเวลาลอกออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับอ่าเรามาดูตัวที่ตัวนี้คือตัวที่ตัวที่แตกนะครับเห็นไหมตัวนี้คือตัวที่แตกครับเป็น iPhone X นะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้อ่าซึ่งผมทำการลอกของอีกตัวหนึ่งมา ผมมีมีหลายตัวผม ผมทำเกี่ยวกับตัวซ่อมหน้าจอโดยเฉพาะนะครับ ผมก็จะมีอะไหล่พวกนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะถ้าเพื่อนๆอยากจะดูคลิปอื่นนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูที่ช่องของผมได้เลยนะครับ Akiophone นะครับ มันก็จะมีคลิปการลอกซ่อมแบบนู้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับผมในช่องนะครับ อันนี้คือตัวที่ลอกเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะเป็นเหมือนกาว เห็นไหมมันจะเป็นเหมือนกาว แล้วมันก็เป็นกาวนะครับ อันนี้มันเป็นกาวนะครับ เป็นกาว เห็นไหมเนี่ยเอ่ยจะเป็นกาวแบบนี้ อันนี้นะครับเป็น โอ ซี เอ นะครับผมก็คือกาวชนิดหนึ่งนะครับ เป็นแบบแห้งนะครับ เป็นกาวชนิดแบบแห้งนะครับ เพราะว่ากาวก่อนหน้านี้ฮะมันจะมีอยู่แค่สองชนิด สองถึงสาม ชนิดดีกว่า อ่า เป็นกาวที่เขาเรียกกันว่า ยู วี อ่า ซึ่งกาว ยู วี ตัวนี้ครับเป็นกาวที่ต้องโดนแสง ยู วี ถึงจะแห้งไงฮะ ส่วนกาวชนิดที่สองคือ โอ ซี เอ ก็คือกาว โอ ซี เอ กาวแบบแห้ง อ่า แล้วก็กาวชนิดที่สามก็คือ โอ ซี เอ แบบไฮบริด ก็คือ กาวของ โอ ซี เอ ผสมกับ ยู วี มันจึงเป็นไฮบริด อ่า ซึ่งกาวตัวนี้นะครับ มันมีคุณสมบัติก็คือยึดเกาะได้ดีเหมือนของเดิมเลย อ่า อันนี้ และกาวตัวนี้นี่ที่ผมเอาให้เพื่อนๆดู ตัวนี้เป็นกาวตัวอย่างนะครับ ตัวนี้กาวผมจะแกะให้ดูว่ามันมีความเหนียวยังไง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อ่า มันเป็นกาวชนิดเดียวกับที่อยู่บนหน้าจอแบบนี้ นี่ ซึ่งกาวแบบนี้ฮะ มันมีคุณสมบัติก็คือเนียนเหมือนเดิม และกาวเขาจะมีความยืดหยุ่นสูงแบบนี้ คือเวลาแตกจอมันยังยังถึงใช้งานได้อยู่ไงครับ อ่า เวลากระจกด้านหน้าแตกฮะ บอกเลยว่าเหนียวจริงฮะเนี่ย นี่ นี่ฮะ กาวจะมีคุณสมบัติแบบนี้ มันเป็นแบบแห้งครับ มันมันก็จะมันจะเหมือนดินน้ำมัน มันจะเหมือนกับลูกโป่งวิทยาศาสตร์อะครับ เออ ลูกโป่ง ลูกโป่งวิทยาศาสตร์ เออ เป็นไรว่าลิ้นพันกันตลอด ลูกโป่งวิทยาศาสตร์อะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะฮะ นะฮะ มันจะเป็นแบบเหนียวๆอย่างเงี้ย อ่า นะ ซึ่ง ซึ่งกาวแบบนี้ฮะ มัน มันดีแล้วมันรวดเร็วครับ มันไม่ต้อง มันไม่เหมือนกาวพวก ยู วี ว่ากาวพวก ยู วี มันจะใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยกว่ามันจะแห้ง แต่ตัวนี้ครับ มัน มัน มันพร้อมที่ มัน มันพร้อมที่จะแห้งอยู่แล้ว เพราะมันเป็นแบบแห้งนะครับผม ซึ่งจอตัวที่เราลอกเสร็จแล้วอย่างเงี้ย เราก็เอามาทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดจนเป็นแบบนี้ ก็คือเอากาวด้านหน้าตัวนี้ครับออก แล้วก็ทำความสะอาดเช็ดจอแบนแบบนี้ มันก็จะใสๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะนำตัวกระจก กระจกแบบนี้ อ่า อันนี้เป็นกระจก iPhone X เอ็กซ์ เอส ใช้ด้วยกันได้นะฮะ จะเป็นแบบนี้ นำมาติด โอ ซี เอ ก็คือติดกาวแบบนี้ แบบนี้ อ่า เพื่อให้ตัวนี้ อ่า มายึดกับตัวจอนี้ฮะ อ่า จนประกบเข้าไปเป็นเหมือนเดิมแบบนี้ อ่ อ่าพอจะเข้าใจไหมฮะ <laughs> ก็คือตัวกระจกที่แตกเอาออกเสร็จแล้วปุ๊บเราทำความสะอาดแบบนี้เสร็จปั๊บเราก็จะเอาตัวจอกับตัวกระจกกลับมาใส่เหมือนเดิมเป็นแบบนี้ก็จะกลายเป็นจอใหม่ออกมานะครับ ซึ่ง กาวแบบนี้ มันดีมากแต่มันแห้งเร็วอย่าเรียกว่าแห้งเร็วมันแห้งแล้ว แค่นำกลับมาติดไว้มันเป็นเหมือนสกอตเทปใสอ่ะ แต่ว่ามันดีมากนะครับผม ซึ่งการซ่อมการซ่อมแบบนี้ครับมันจะทำให้เรา ได้งานที่เร็วขึ้นจากการทำ ยู วี หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ คือนี่คือคุณสมบัติของกาว โอ ซี เอ นะครับ แล้วก็ด้านในของจอก็จะเป็นประมาณนี้เลย ตัวจอของเขา นี่คือด้านหลังของจอเขาก็จะมีแพร ตัวจอกับแพรทัชสกรีนฮะ ข้างล่างตรงนี้ฮะเป็นชุด ไอ ซี แล้วก็เป็นพวกชุดแพรของจอนะครับให้เพื่อนๆได้ดูชัดๆ เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกัน เป็นแบบนี้ด้านหน้า ซึ่งจอตัวนี้ครับ ซึ่งจอตัวนี้ฮะ มันเป็นจอคล้ายๆยางนะครับผมเนี่ย มันจะนิ่มๆอย่างนี้ฮะที่มันที่มันยังแข็งได้อยู่เพราะว่าด้านหลังเขามีแผ่นเหมือนซิงค์อลูมิเนียมซิงค์เหล็กอะไรสักอย่างอยู่ อ่าน่าจะเป็นซิงค์เหล็กแหละ ซิงค์เหล็กแบบบางๆอ่าซึ่งมันทำให้จอเขาอ่ะยังคงตรงๆแบบนี้อยู่แต่ถ้าไม่มีซิงค์เหล็กฮะจอเขาจะนิ่มๆแบบนี้ อ่า แต่มันก็นิ่มๆอยู่นะ ให้เพื่อนๆได้เห็นเนี่ยว่ามันมันสามารถมีมีความยืดหยุ่นสูงอยู่นะ เห็นไหมไม่มันไม่มีทางแตกนะ เพราะว่ามันมันเป็นแบบนิ่มๆนะ มันไม่แตกเพราะว่ามันเป็นนิ่มๆไม่แตกเหมือนกระจกครับเพราะมันไม่ใช่กระจกนะ โอเค ส่วนหลังจากที่เราทำการประกอบแบบนี้เสร็จแล้วอ่ะ เออเมื่อว่าเราทำเสร็จไปแล้วนะ ยังไม่จบนะครับมันยังมีขอบแบบนี้อีกนะฮะซึ่งเป็นขอบล็อกหน้าจอแบบนี้นะฮะ คือล็อกตัวจอให้ติดกับตัวกระจกนะฮะ มีไว้ทำอะไรใช่ไหมฮะมีไว้ ยึดกับตัว body ของเครื่องไงครับ แต่รูปร่างเขาจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมเอาเดี๋ยวผมใส่ให้ดูก่อน นี่ รูปร่างจอก็จะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นเขี้ยวยึดเขี้ยวยึดกับตัว มองเห็นว่าเอ่ย จะเป็นเขี้ยวเหมือนเขี้ยวยึดนะครับเขี้ยวยึดกับ body ของเครื่องนะครับ เนี่ย ตรงนี้คือเขี้ยวยึดของเขา อ่ามันจะเป็นแหลมๆออกมา ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเขี้ยวยึด อ่า จะถามว่างานงานที่เป็นซ่อมแบบนี้ครับ มัน มัน มันดีมากน้อยแค่ไหนครับก็ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ การลอกซ่อมแบบนี้ฮะ มันมันมีข้อดีก็คือได้ราคาที่ถูกลง กว่าการเปลี่ยนจอชุดนะครับผม ซึ่งณปัจจุบันนี้ถ้าไม่มีการลอกซ่อมแบบนี้สุดท้ายยังไงก็ต้องเปลี่ยนจอชุดอยู่ดี ซึ่งการลอกซ่อมแบบนี้ครับมันมันมีข้อดีและข้อเสียต่างกันนิดหน่อย ก็ข้อดีของมันก็คือได้ราคาถูก ข้อเสียของมันก็อาจจะมีเรื่องตำหนิเล็กๆน้อยๆ อ่าแต่ส่วนการเปลี่ยนจอชุดไม่ต้องห่วงครับ ไม่มีข้อเสีย ข้อเสียของมันก็คือแพง แค่นั้นเอง สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยฝากกด Subscribe Like Share และกดกระดิ่งเพื่อ รอชมคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ สำหรับวันนี้นะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า